อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะมาต่อกันรอบค่ำวันนี้กดเข้าเกมนี่มาอาแปะใครเช่นมีไหมครับนะ มี เอฟ ซี ขอมาเออนะเกมนี้ก็เพิ่งมาจริงๆเพิ่งมาแต่ไม่ได้ลงนะรอบล่าสุดที่มาโดนไปห้าร้อยไปครับนะจ่ายยากอยู่พอสมควรแต่ก็วันนี้นะกดเข้ามาอีกรอบแล้วนะไม่ใช่อะไรหรอกนะมีคนเล่นแตกอยู่ก็เลยกดเข้ามาลองดูนะครับนะก็ อย่างที่เรารีวิวกันไปเกมนี้ช่วงหลังพี่คิงว่ามันกดไม่ได้ยากมากแต่ปัญหาคือด้านในมันไม่ค่อยจ่ายไปครับนะก็นะตามสภาพกันไปก็อยู่ในเกณฑ์พอรับได้เออบางทีถ้ามันพกนอนดีๆสองสามทีก็มีกำไรก็เราก็ได้อยู่บ่อยเหมือนกันนะเออแต่หลักๆก็คือโดยรวมก็ถือว่าจ่ายไม่ได้ว้าวอะไรนะครับนะอ่ะโอเคไหมครับก่อนนอนสักเกมหนึ่งวันนี้ ถือว่าเล่นให้นะ เพิ่งเล่นไปไม่กี่วันเองสองสามวันที่แล้วนี่แหละนะวันที่บอกไปรอบที่แล้วพี่คิงก็รู้สึกว่าเราจะบอกไปแล้วแหละว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เออแต่ก็ได้เออ ไม่ดำก็ถือว่าดีดีแล้วแหละ ส่วนเรื่องจ่าย ตามสภาพนะ อืม อืม อืมนู้คอมโบดี โอ้ มา มาละร้อยพอ เอาจริงๆแปะนี่เราไม่ต้องเล่นโหดๆมากก็ได้ เน้นกดให้ผ่านพอนะจังหวะมันจ่ายหรือว่า ดำแล้วไอสัตว์ หมดอารมณ์เลยสัตว์เออ ไม้แรกดำเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่แมปแมปว่ากดดำไม่ยากไอ้กดผ่านไม่ค่อยดำกดดำไม่ยากยี่อะไรล่ะอืม อ่า โอเค ช่วงนี้พี่คิงเล่นไม่ค่อยได้กดด้านบนเท่าไหร่พี่คิงว่าเอาแค่ตัวคูณก็พอแล้วนะ ส่วน ใครที่แบบใจถึงพึ่งได้ก็ปวดเลยนะจะบนล่างตันก็แล้วแต่แต่พี่คิงว่าหมุนข้างล่างอย่างเดียวก็พอแล้วเน้นตัวคูณเอาเพราะจังหวะมันคำนวณดีๆเนี่ยดอกเดียวก็รู้เรื่องแล้ว อือ อะไรขึ้นจมูกจังวะเนี่ย อืม อืม ผางเข้า ผางเข้า เนี่ย เห็นไหม โอ้ โอ้โหโอ้โห โอกาสโดนสูงมาก ช่วงหลังๆมาแล้วอืมเอาอุ้ยคิวได้เว้ยเฮ้ย ถ้า เอ หนึ่ง จะจึ้งมากถ้า เอ หนึ่ง อ๋อยังไม่ได้อยู่ที่ช่องเออได้อยู่โอเคโอ้มันสไลด์มาพอดีไหมครับเพิ่งเห็น โอเคหลุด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  นายโย เนี่ยไอ้เหมือนที่บอกมันจ่ายไม่ค่อยได้จึ้งอะไรมากหรอกนะไม่ได้เจอแบบดอกคอมโบบ้าพลังแบบเบ็ดเบ็ดสองแตกสักพันอย่างเงี้ยนานมากแล้ว แต่ก็ตามสภาพ นะกำไรเท่าถึงสองเท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วแหละนะ ค่อยๆยอดขึ้นไปยอดยอดไอสัตว์เป็นไรนี่ลิ้นเปรี้ยวนี้ เสียงขึ้นจมูกมากเลยเนี่ย รู้สึกว่าช่วงนี้กูจะเป็นหวัดบ่อยนะเนี่ย เออไม่เป็นก็แปลกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวฝนตกนะครับ จะบ้าอ่ะ เอาตัวคุณเดินไม่รอดก่อน หมุนนานอย่างนี้กูว่าแล้วโอ้นี่ไม่ค่อยโอเลยเว้ย ถ้าสามตกสองนี่ถือว่าไม่ผ่านอยู่นะกูว่าอืม โอเค เรียบร้อยสองไม้ติด ไอ้ยาเริ่มไม่สวย เอาอืมดู เนี่ย เนี่ยมานอนสักด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยด้านในละหายหัวเลยอืม อืมยับ ทีแรกอะผ่าน ทีที่สองไม่ค่อยผ่านเลยนี่ขนาดกดแค่สิบสองเองมั้งครับนะ และ กูไม่เคยหมุนตันเลยเอาจริงนับครั้งหมุนตันได้เลยไม่ค่อยได้อะเออ เนี่ยเต็มที่คือสิบสี่ สิบหกนี่คือเยอะแล้วนะแม่งไม่รู้กดกันยังไงเยี่ยหมุนตันอืม อืมกูว่าเรียบร้อย อืม อืม ปึ๊บ ไม่ค่อยสวยเลยป่ะครับ วายบับเข้าดอกนี้ อืม โอ้ ไม่ผ่านเลย โอ้โหพอหมุนผ่านก็ไม่จ่าย เรียบร้อยโอ้นี่ดำเยอะมาก บ้าบอโอ้วันนี้หมุนดำ สี่ห้าไม้แล้วเนี่ยดูผ่านอยู่สองเองเนี่ย อืม สิบสองพันสิบสี่ไป สิบสี่พันลูกโอเคติ้ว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  อ่าเอาสิบสี่ก่อนไอ้เหี้ยเหลือร้อยเดียวแล้ว ทำไมนี่ไม่จ่ายเดี๋ยวเราไปปั่นมือดีกว่า อืม อะโดยไม่ลง อืม อืม คิวสไลด์มาปั๊บเข้าไปว่าว ตัด โอเคซองแดงแรงฤทธิ์ มันต้องปิดปิดไหมโอ้โหอย่าสลับช่องกันนิดนึงก็ได้ ปะโถ อืม ยากกูดูทรงว่าวันนี้จะรอดยากไหมครับอืมเอซ้ำอีกดู ปั่นเอา ดูทรงแล้วไม่ผ่านวันนี้ซื้อไม่รอดเลย เวทนาเหลือเกิน อ่ะเป็ดห้าก็ได้มา ไอช่วงนี้ พี จี ก็นะเหมือนที่บอกถ้าเราสังเกตกันดู สองสาม วันนี้ก็รู้สึกว่าเข้าฟรีง่ายมากนะอุ๊ย โอ้ยจะแตกนอกร้อยกว่าเอ้ยแตกนอกจะร้อยเองแล้วไม่ใช่ร้อยกว่า อืม อืม อุ๊ยอุ๊ย อย่าล้อเล่นกับพี่อย่างนี้ ไอ้เหี้ย scatter สามตัวสองรอบแล้ว สักพักดิ อืมอืม มาบ่อยเหลือเกิน มาบ่อยนี่ออยใช่ไหม ลงมาเลยลูก สักบัฟเร็ว เออสักบัฟเร็ว โอ้โหแยกกบมา อืมอืมโอเคคิวมาอีก อุ้ย เบา โอ้แต่ก็สี่สิบก็ได้อะไม่แย่อือหือ เอา ขยับไปหกหน่อย อืม อือ โอ้นอกคำนวณดีกว่าด้านในเยอะเลยนะกูบอกมึง ดูดอกนี้ป่ะครับสี่สิบไงล่ะเอคู่กูโอ้โหเกือบได้นะ scatter มาให้ได้ลุ้นอยู่นะ ลงบุ๊บบับบุ๊บบับอยู่นี่ อืม อืม เอ้ย เอ้ย ยังไงสิช่องหนึ่งเออโอ้เจ็ดบาทเองไม่ได้เยอะ อือหือ โอ้คำนวณดี ดูด้านนอกดิบบบับบบบับบบับอืมบบบับ อืม คิดว่าจะได้เข้าฟรีไหมวันนี้ แต่ก็ดูจาก scatter แล้วก็มีลุ้นนะสองตัวสามตัวสองตัวสามตัว อืม นอกก็พอได้ลุ้นอยู่เนี่ย ไป ค่อยๆขยับเพื่อนครับ ไปกันทีละ bet อืม อืมอุ้ยสิบแปด ประทัดโบ๊ะโอ้โห อุ้ย แม่นะ โอ้จังหวะมันรวบรวบนี่ก็เสียวๆนะบอกก่อน จังหวะ scatter มันจะลงให้สองตัวก็มีโอกาสไง เข้าใจไหมถ้าจังหวะมันรวบรวบแบบในกระดานมีอยู่สองตัวเนี่ยจังหวะช่องเหลือเยอะๆนี่ก็ได้เสียวแล้วบอกก่อน อืม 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 โหนอกนอนหลอยดูสามสี่ดอกเนี่ยบบบับบบบับ อืม อืมเพื่อ เพื่อ ลงไม่ลง ลงสักทีสักทีสักทีหนึ่งลูกพ่อโอ้โหปลาปิดไปแล้ว เหลือสามช่องต้องลงแล้วแหละไม่ลงมันครับ แม่ อืม อืมโอ้โห โอ้สองแดง มีเอเอเอมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยอืม ประทัดโอ้โหชิง อืมเค อืมอืม อืม เหลืออยู่สองร้อยแล้วไหมครับ ยากเหลือเกินวันนี้ดูทรงโอ้เคสองได้ไหมไม่ได้ โบ๊ะ โอ้โห อือหืออือหืออือหือโอเคสวยจัดอืม เริ่มไม่มีคอมโบ อืม โอ้ เริ่มไม่ค่อยสวยอะคอมโบหายแล้วมั้งครับ อืม อือหือผมไม่ได้เข้าจริงว่ะ อืม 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 โอ้โหกบมา อืมอืมอืม ประทัดหนึ่งลูกพ่อไม่ลงไอ้เหี้ย เออโอ้ได้อยู่ตรงนี้ปั๊บห้าสิบ เคหนึ่งลูกพ่ออ่ะ วายดอกนี้มีอะไรมั่งโอ้โหทองแดงหกบาทแพงมาก โอ้ยคิวสักดอกหนึ่งก็ได้เนี่ยสี่ห้าสิบ อืม ถือว่ากูซื้อ ยื้อชีวิตสุดๆแล้วนะครับ อืมโอ้ยเคได้เว้ย โอ้ยอ่าโอ้เบา มี บับบับบับ บับบับไม่ลงโอ้กลับมาหนึ่งร้อยแล้ว เออ เออหือโอ้โหสามตัวโคตรบ่อยเยี่ยมไม่ลงเลยวะ เออ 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 อืมประทัดขวางอีก อืม อืม ชิงสองโอ้ประทัดมา โอ้ก็ เยอะสุดชีวิตอยู่นะเนี่ย อืมอืม เออจบสิ้น ดิ้นกันไป เอาไงเอาโชว์ไว้ก่อนเนาะกลัวโชว์ไว้ก่อนนะครับ กลัวกดนี่ไม่ได้ใช้แน่นอน ดูจากวันนี้ที่ดำส้นตีนและยำตะบอลขนาดนี้ไหมครับ อืม โอ้โห มีอยู่แปดหมุนก็ว่าวไปหมดแล้ว แล้วมันเหลืออะไรให้กูรู้ไหมเออโอเค ไอ้ยา พ่อมึงโอ้โหดอกนี้สักดอกก็ได้นะ อืม อืมโอ้โหยี่แปดหมุนแม่งคำนวณว่าว ว่าวหมดดู อาย อืม โอ้สรุปวันนี้เกลือเกลือ ไปซื้อไปเลย ปิดฉาก จะอยู่จะไปก็มานี่แล้ว มา ไป อย่าดำนะเหี้ยอย่าดำนะเหี้ย อ่ะไปขอสิบสี่แล้วกัน เออ โอเคสิบสี่ไว้ก่อนไหมครับกูว่าเยอะกว่านี้ดำ ไอ้เหี้ยมึงดูเงินเราเหลือห้าห้าห้า ห้าห้าห้ามันต้องจบไปด้วยเสียงหัวเราะนะครับ ห้าห้าห้า เออ ห้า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 ไอ้เหี้ยโอ้โหไม่ลงเลยไอ้เหี้ย ไม่ห้าก็เหี้ยตรงวันนี้ โอ้ประทัดลงนี่ห้าเลยสวยห้าแล้วไอ้เหี้ยห้าแล้วห้า เออ จบไอ้สัตว์จบแล้วโอ้โห โอ้ ไม่ห้าก็เหี้ยบอกแล้วห้าห้าห้ามันต้องหัวเราะนะครับ โอ้พอแล้วไอ้เหี้ยแค่นี้เหลือๆแล้วห้าร้อยกลัวแค่นี้แหละ โอ้โห อือโอเคเคสตัว ไม่ได้ โอ้ยังดีอะ ยังดีอะดอกนี้ยังยังพอยังพอสู้ชีวิตกันได้ไหมครับ โอ้หกร้อย พอ โอ้ เกือบตายไอ้เหี้ยมึงดู เมื่อกี้ถ้าดำก็คือจบแล้วเหลืออยู่ห้าบาท เฮ้ยแต่เหี้ยเลขมันสวยจริงเมื่อกี้มันห้าห้าห้าเลยเหี้ยมึงดูกูบอกมึงแล้วไม่ห้าก็เหี้ยตรงนี้นะโอ้พอไหมครับได้มาหกร้อยยังดีเหี้ยโอ้หลักเลือดแต่วันนี้ดำเยอะมาก ซื้ออยู่เจ็ดไม้แปดไม้ดำแม่งห้าหกไม้อ่ะเหี้ยมึงดูผ่านอยู่สองไม้เองแล้วก็ไม่จ่ายสักไม้เดียวนะครับนะ เออแล้วของฟรีเมื่อกี้ โอ้ไม่รู้กี่หมุนนะกูกดมืออ่ะเออมึงดูแล้วมึงดู แม่งเบ็ดแปดถ้าซื้อเองสี่ร้อยสัตว์จ่ายอยู่ร้อยแปดสิบโคตรเหี้ยเลยนะก็ถือว่านี้โคตรเกลือเลยนี่แม่งคือหนึ่งในสิบไม้ที่จ่ายนะกูบอกมึงอ่ะโอเคไหมครับเจอกันใหม่นะ พอแล้วไม่เล่นแล้ววันนี้ เราค่อยว่ากันแล้วกันเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และเช่นเคยแนะนำเล่นตามชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บๆ